ลบรีโมทโตโยต้ตวยตาวิโก,โก้โกรณีเห็ดกระจายเยเบิดหรือว่าเหียดอกหนึ่งอย่างดอกหนึ่งมาทดสอบเริ่มกันเลย โอเคเนะาะเหตุการณ์ตอนนี้กุญแจที่บอยู่ในรถหรือว่าโตที่อยู่ด้มเฮมันก็จะลบคือกันกดเบ่งเนาะเรียบร้อยลบออกไปเรียบร้อย